กรรมไม่ดำไม่ขาว
อ่าฮะ
มีวิบากไม่ดำไม่ขาว คำว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวหมายถึงอะไรคะ
กรรมไม่ดำไม่ขาวหมายถึงอะไร กรรมไม่ดำไม่ขาวหมายถึงอริยมรรคมีองค์8พระเจ้าบอกกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมี พวกไหนทำกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมนุษย์เนี่ยมนุษย์ทำทั้งดีและไม่ดีมันเป็นภพที่ผู้ที่ทำกรรมทั้งดีและไม่ดีมาเกิด เพราะนั้นก็จะไม่มีมนุษย์ที่มีดีอย่างเดียวมีเสียอย่างเดียวมนุษย์จะมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัว เพราะเป็นภพภูมิของผู้ที่ทำกรรมประเภทนี้มาเกิด และมนุษย์ก็เป็นประเภทที่มีปัญญาสามารถที่จะหลุดพ้นได้เป็นภพภูมิที่เหมาะสม ในความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมาเกิดในภพมนุษย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวกรรมไม่ดำไม่ขาวเนี่ยพุทธเจ้าจึงบอกว่าอริยมรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญาหรือสมถะกับวิปัสสนานะถ้าพูด แค่2หรือพูดแค่3คือศีลสมาธิปัญญาถ้าพูดให้เต็มก็คืออริยมรรคมีองค์8เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวซึ่งเมื่อผู้ปฏิบัติกระทำแล้วเนี่ยย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมทั้งหมด ทำการกระทำอย่างนี้แล้วกรรมทั้งหมดจะหมดไปหายไป นั้นตัวมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นตัวหลักเลย ธรรมทั้งหลายเนี่ยมันแตกลูกไปจากมรรค8ทั้งนั้นนะเพราะมรรค8มันเป็นหนทางหลักมันเป็นข้อปฏิบัติอยู่ในอริยสัจ4นั่นเองข้อปฏิบัติที่พระเจ้าตรัสรู้พระเจ้ารู้อะไร รู้มรรค8นี่แหละ